เชื่อไหมครับว่าถ้ารองพื้นหลุมสูตรนี้หรือเตรียมหลุมปลูกแบบนี้ คุณจะไม่ต้องรดน้ำต้นไม้อีกหลายเดือน แถมต้นไม้ที่เราปลูกยังโตไวและทนแล้งอีกต่างหาก สวัสดีครับผมสวัสดีกันในวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ว่าในสวนผมเนี่ยยังมีกิจกรรมการปลูกอยู่ต่อเนื่อง ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะครับ อีกไม่นานก็จะเข้าสู่ฤดูแล้ง ช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนไม่มีแล้วนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือในเขตที่ผมอยู่เนี่ยฝนไม่ตกเลย แต่ผมเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ก็ยังปลูกเสริมไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ยืนต้น หรือกระทั่งไผ่ ปลูกยังไงให้รอดและโตไว แถมยังไม่ต้องรดน้ำอีกต่างหาก ผมพูดน้อยๆไว้ก่อนว่า 1 เดือนไม่ต้องรดน้ำมันยังไม่ตาย แถมยังโตไวอีกต่างหาก วิธีการนี้ผมใช้มานานแล้วนะครับ เอาละไม่พูดมาก เข้าเรื่องกันดีกว่า เริ่มจากเตรียมหลุมปลูกครับ หลุมนี้ผมจะปลูกต้นเงาะที่ซื้อมาเมื่อตั้งแต่หน้าฝนแล้วแหละ มันไม่มีเวลาปลูก มันปลูกอย่างอื่นก่อน ขุดหลุมปลูกธรรมดาครับ ตีหลุมให้กว้าง ขุดหลุมลึกประมาณ 30 เซนติเมตรหรือ 1 ฟุตนะครับ เสร็จแล้วก็รองพื้นหลุมตามปกติครับ ซึ่งผมจะใช้ปุ๋ยหมักที่ทำไว้มารองพื้นหลุมประมาณครึ่งถังนะครับ หรือครึ่งปี๊บ ก็ใส่เข้าไปเลย จากนั้นก็เอาจอบคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตีหลุมเป็นวงกว้างอีกให้ลึกเหมือนเดิม จุดนี้คือจุดสำคัญเลย ผมจะใช้ต้นกล้วยนะครับ ที่เห็นนี่คือต้นกล้วย ผมก็จะไปตัดมา แล้วก็มาหั่นเป็นท่อน สักประมาณ1คืบนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาต้นกล้วยนี่แหละ ไปรองหลุมปลูก ตามคลิปนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กลบดินกลบต้นกล้วยไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาต้นไม้เนี่ยปลูก อันนี้ปลูกจริงนะครับ ปลูกลงไปตามปกติครับ ก็กลบดินธรรมดาเลย จากนั้นก็ต้นกล้วยที่เหลือเนี่ยมาตัดแล้วก็ผ่าครึ่งตามคลิปนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปวางปิดทับหน้าดินบริเวณโคนต้น เสร็จแล้วก็รดน้ำให้เปียกเลย ใบตองที่เหลือไม่ต้องทิ้งครับเอามาหั่นใส่แบบนี้เลยหั่นปิดให้เต็มเลยทำแค่นี้เองครับการปลูกต้นไม้หน้าแล้งในสวนผม ผมปลูกมาทั้งไม้ผลไม้ยืนต้นแม้กระทั่งไผ่นะครับผมใช้วิธีการนี้ในการปลูกหน้าแล้ง ถ้าจะวางระบบน้ำทั้งหมดในสวนผมเนี่ยมันคงเสียเงินเยอะบางจุดผมก็วางระบบน้ำใส่บางจุดก็ไม่ได้วางนะครับ จุดไหนที่ไม่ได้วางผมก็จะทำแบบนี้ ก็คือปลูกลืมเลยล่ะอาจจะรดน้ำแค่สัปดาห์ละครั้งนะครับแต่รดให้เปียก บางทีก็ลืมเป็นเดือนหรือ2เดือนนะครับต้นไม้ไม่ตายจนกระทั่งหน้าฝนเขาก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยเป็นพืชอวบน้ำนะครับนี่คือต้นกล้วยที่ผมตัดไว้เมื่อ2เดือนก่อนผมแกะให้ดูยังมีความชื้นอยู่เลย2เดือนก่อนผมตัดไว้ตัดคุมโคนต้นไม้ไว้ต้นหนึ่งนะครับและที่สำคัญดินบริเวณที่ผมเอาต้นกล้วยปิดไว้เนี่ยขณะที่ว่าฝนไม่ตกมาเกือบๆ2เดือนแล้วนะครับดินยังมีความชื้นอยู่เลยบริเวณที่ผมเอาต้นกล้วยเนี่ยมาคลุมไว้ ผมถึงบอกในคลิปนี้ว่าวิธีการที่ผมทำเนี่ยมันสามารถช่วยให้สำหรับคนที่ มีพื้นที่ระบบน้ำไม่ถึงอยากปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้ทุกฤดูกาลนะครับแค่เอาต้นกล้วยไปรองพื้นหลุมเหมือนในคลิปนี้เลยเหมือนที่ผมทำผมก็ปลูกไปหลายต้นนะครับ บางทีก็ลืมเดือนหนึ่งผ่านไปไม่ได้รดน้ำก็ยังแตกยอดถอดใบอยู่ก่อนทำคลิปนี้นะครับประมาณ2เดือนผมได้เอาต้นกล้วยตัดเป็นท่อนนี่แหละไปฝังอยู่บนขอบสระนะครับซึ่งเป็นที่แห้งแล้งเดี๋ยวผมจะขุดให้ดู นี่คือต้นกล้วยที่ผมฝังไว้เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมจะสังเกตเห็นว่าความชื้นก็ยังมีและที่สำคัญดินบริเวณนี้เนี่ย ที่ฝังต้นกล้วยไว้เนี่ยมันยังมีความชื้นอยู่ นั่นแสดงว่า ถ้าเราใช้วิธีนี้ด้วยการฝังต้นกล้วยลงไปรองพื้นหลุมเสร็จแล้วก็เอาดินกลบไว้ก่อนมันก็จะเก็บความชื้นไว้ในดินเป็นทั้งปุ๋ยทั้งน้ำให้กับพืชที่เราปลูก นี่แหละคือสูตรเด็ดที่ผมนำมาแชร์ให้ฟังในคลิปนี้ลองทำดูนะครับสำหรับคนชอบปลูกต้นไม้โดยเฉพาะ มีพื้นที่แห้งแล้งน้ำไม่ถึงขี้เกียจรดน้ำ เราอาจจะรดน้ำแค่2สัปดาห์เพื่อให้รากฝอยเขากระจายไปก่อนนะครับพอรากเขา ผ่านชั้นดินลงไปถึงต้นกล้วยนั่นแหละคือแหล่งน้ำของเขาเองอีกทั้งยังเป็นปุ๋ยที่เกิดจากการย่อยสลายของต้นกล้วยด้วยนะครับลองทำดูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้เหมือนผม ลองทำดูนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ